ก็สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็มาที่บ้าน มาที่ปั๊มของตานะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เขาทำกำลังขุด ขุดคลองขุดสระแล้วครับนี่ แล้วตาก็ไม่รู้ไปไหนหรอกวันก่อนให้ตามมาก็ไม่ได้ตามมาครับวันนี้พอมาก็ตาก็ไม่รู้อยู่ไหนครับ ก็มาดูไก่นะครับของตาครับ นี่ครับอาหารก็จะเป็นเหมือนเดิมอาหารที่ เหมือนกับที่บอกใน คลิปก่อนนั่นแหละครับ มาไม่เจอตาก็ดูไปเพลินๆเนาะ นี่ครับ เพราะว่า ตาก็บอกว่าไก่ก็อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าไว้ที่ที่ตรงนู้นก็ มันจะแออัดไปก็เลยเอามาไว้ในปั๊มปั๊มเก่านี่ครับปั๊ม ปั๊มเก่าแล้วเลิกใช้แล้ว ก็เลี้ยงตรงนี้ครับร่มไม้ ดีมากครับ นี่มา ที่ตลาดทมก็แวะมานะครับ ก็มาดูนะครับ แล้วก็มีลูกไก่ตรงนั้นก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อาหารก็ไว้ให้กินเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตาก็ไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาหารแห้งแบบนี้นะครับก็ เอาไว้ค้างคืนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไม่ใส่น้ำนะถ้าก็คือถ้าใส่น้ำแล้วปล่อยไว้ค้างคืนถ้ามีข้าวมีอะไรค้างคืนด้วยก็ มันก็จะบูดนะครับ ช่วงหน้าร้อนนี่บูดง่ายนะครับ เดี๋ยวเรา เดินดูรอตาก่อนครับไม่รู้ว่าตาจะมาเมื่อไหร่ครับยังไม่รู้ตาไปไหนด้วย ตรงนี้ก็ให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับ โอ้ยได้ลูกเยอะนะเนี่ย นี่น่ารักน่ารักเลย อ๋อ นี่มีการทำสุ่มแบบนี้นะครับ นี่การทำสุ่มแบบนี้ก็คือให้ไก่ตัวรุ่นกลางๆเข้าไปได้นะครับ เข้าไปกินอาหารข้างในอย่างเงี้ยตานี่ฉลาดจริง นี่ครับ ตัวตัวใหญ่ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ จะเข้าได้รุ่นเล็กนะครับ เข้าไปกินอาหารมันจะได้ไม่แย่งกันนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งดูรอตาแล้วกัน แล้วก็ส่วนที่อิ่มแล้วก็นู่นครับ ไปนอนอยู่นู่นครับ ตัวที่อิ่มแล้ว อากาศดีมากเลยครับ นานๆจะได้มาทีก็มานั่งดูไก่ครับ กินอาหาร ไก่ก็กินไม่รู้จะกินยังไงครับ อาหารเยอะเกิน เนี่ยเคลียร์เคลียร์ทิ้งนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาเพื่อนดูรอบๆนะครับ ข้างในนี่ก็เป็นรังครับที่เก็บถังน้ำมันก่อน เก็บน้ำมันนะครับ เป็นที่เก็บถังน้ำมันนะครับ ปั๊มเก่านะ นี่ครับ โอ้ข้างในเยอะเลยครับ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับครับเนี่ย กินอิ่มแล้วก็นอน ลุกขึ้นมาก็กินโอ้สบายใจ ชุดก่อนนู้นคอกหมูอยู่ตรงนู้นครับ วันนี้สวยจังสีขาว โอ้เริ่มเข้ามาเลย ยังมีเลยนอกตาข่าย อยู่ข้างนอกก็ยังมี แล้วก็นี่ไข่ก็อยู่ตรงนี้ด้วย อู้เยอะจริงครับ วันก่อนตาก็ชวนมาแล้วแต่ว่า มันมันเย็นนะครับ นี่ ไก่ตากปีกแล้วสงสัยฝนจะตกเย็นนี้แน่ๆ นี่ไก่นอนตากปีกแล้วครับ เดี๋ยวฝนคงตก ไม่รู้จริงเปล่า <laughs> นี่ไข่ตกทิ้งเลยครับ ไข่ตกไข่เยอะเกิน น่ารักนะ นี่ ลูกไก่ตัวสวยๆ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้ตรงนี้ก็ฟักแล้ว นี่ตรงนี้ก็ฟักแล้ว นี่ครับตรงนี้ก็ฟักแล้วฟักเยอะจริง เอาเอาให้คืนเอาเอาเอาให้คืนให้คืนนะ ไก่คงรู้ว่าผมเคยเลี้ยงไก่มั้ง ไก่ถึงไม่ค่อยจิกผมนะครับ นี่ตัวนี้ให้แม่ไก่กกลูกเอง โอ้ตรงนี้ฉลอมเป็นจิงกอมเลยครับนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเศษไม้ไผ่นะครับที่เหลาไปแล้ว ก็เอามาใส่นะครับ โอ้โห เยอะจริงครับนี่ โอ้เยอะจริงครับดูแล้วเพลินตา <laughs> ตรงนี้โคตรเยอะครับนี่ อือเยอะเอามากๆเลยครับ ไม่น่าละตาได้ลูกไก่เยอะๆได้ลูกไก่เยอะมาก วันนี้ก็พาเพื่อนมาเดินสำรวจนะครับ นี่แม่ไก่สวยๆ โอ้ตรงนั้นมีบันไดให้ขึ้นนะครับมีบันไดให้ขึ้นไปนอนข้างบนอีกด้วยครับ โอ้ที่นอนสูงมากเลย เห็นแล้วก็น่ารักนะ แล้วส่วนด้านนี้ก็มีบันไดให้ขึ้นนะครับ นี่ ให้ขึ้นบันไดต๊อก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 ไป แล้วนู่นรูตรงนู้นขึ้นไปนอนนะครับ นี่โอ้มีบันไดตรงนี้ด้วย นี่มีบันไดขึ้นตรงนี้ตึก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 ไป แล้วขึ้นไปนอนด้านบนนะครับโอ้ดีจัง โอ้ดีจริง อ่า เดี๋ยวต้องออกแล้ว <laughs> มาคอยตานานแล้วแต่ไม่รู้ตาไปไหนมารอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมแอบดูก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวคุยกับตานิดนึงครับ เมื่อกี้กำลังจะกลับพอดีแล้วตามัวแต่ไปกินข้าว แล้วไอ้นี่อ่ะ โกนเยอะเนาะ
ตัวน้อยกำลังออกใหม่ร้อยกว่าตัวนะ
ตรงนี้นะตรงนี้ร้อยกว่าตัว
หมูด้วยไม่ได้ไปดูทางโน้นเยอะ
อ๋อมีข้อมูลด้วย
เยอะเยอะเยอะ
บอกเมื่อกี้ยังดูไม่หมดเลย
มันนอนกินอยู่นู่นเลย
บอก
ครึ่งหนึ่ง
โหครึ่งหนึ่งทางนี้นะ เมื่อกี้ไปดูข้างๆตรงนั้นมัน
ข้างคอกหมู
อ๋อเมื่อกี้ดูแล้วครับ เห็นมันนอนมันกินอิ่มเนาะ แล้วตา ตานี้ให้อาหารมัน ทั้งวันอย่างนี้เลยนะ
ให้ให้ตอนเช้ามันเหลือมันก็กินของมันไปเรื่อยๆครับมันกินแต่พออิ่มเนาะ
กินให้กินเหลือเฟืออย่างนี้เลยนะ อ๋อ นึกว่าให้กินจนเหลือเฟืออย่างเงี้ย ดูนั่นนะครับวันนี้ก็ตามมาแล้วครับเราก็ต้องไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ต้องขอบคุณคุณตามากเลยครับ ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ